เทสส่งงานนะครับวันที่สาม นะครับ นู่นนะเดี๋ยวจะส่องไปนู่นนะครับ นี่ถ้ามองนะครับจากถ้าเรามอง จากสโคป นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งเข้าไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูระยะใกล้ก่อน ระยะใกล้จะซูมสักห้าเท่าหกเท่านะครับพอเห็นเส้นเล็งชัดเจนนะครับ ปรับโทรศัพท์ได้นะครับ ยกตัวจับแล้วก็ปรับโทรศัพท์ให้ ภาพมันอยู่กลางนะครับ ทีนี้ผมจะซูม <coughs> ซูมที่แปดเท่านะครับปรับหลาที่ หนึ่งร้อยเมตร นะครับ นี่ขยับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ซูมที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดโฟกัสนะครับ อ๋อมีนกเขาอยู่พอดีหนึ่งตัวนะครับ ถ้าซูมเยอะนะครับ จอมันจะดำเห็นไหมฮะเพราะเราตั้งโทรศัพท์ไม่ตรงนะครับเดี๋ยวผมจะขยับโทรศัพท์ไปทางขวาอีกนิดนึงนะครับ นะครับ ขยับนิดเดียวนะครับเพราะว่าการซูมเยอะเนี่ยม่านม่านกล้องมันก็จะแคบตามนะครับเราต้อง ต้องปรับให้ได้นะครับ นะครับ อันนี้ผมซูม สิบสี่ เท่านะครับ เดี๋ยวผมจะลด นะครับ อันนี้มาที่ สิบ เท่า สิบ อันนี้ สิบสอง เท่าก็ม่านก็ยังเห็นอยู่ นะครับ ก็ นะฮะ เราก็ขยับโทรศัพท์นะครับ มันก็ถ้าซูมเยอะนะ ถ้าคนชอบซูมเยอะ นะครับ แต่ถ้าไม่ซูมเยอะก็สักสิบเท่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ